ก็ KIERA นะคะจากค่าย BDLMD ค่ะ เป็น Solo Artist ของค่ายนี่เองค่ะ
เคียร่าเริ่มมาเป็นนักร้องได้ยังไง
ก็จริงๆก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเซ็นกับค่ายค่ะ ก็ได้ออกเพลงมา 3 เพลงแล้วค่ะ แต่ว่าออกเองเป็น Independent Artist แล้วก็ค่อยมาเซ็นกับค่ายปีที่แล้ว ก็เลยแบบได้ออกเพลงกับค่ายเป็น Full Artist ขึ้นมา
การเป็น full artist นี่มันต้องเตรียมตัวมากกว่า
ก็เพราะว่าเราเจาะที่จะพยายามเป็น dancer artist นะคะ ก็คือเป็นนักเต้นที่แบบเอ๊ยเป็นศิลปินที่เต้นเก่ง ก็เลยรู้สึกว่าเออเราต้องซ้อมมากกว่าคนอื่น เพราะว่าเราทั้งร้องทั้งเต้น แล้วก็ต้อง train เต้นมากขึ้นอะไรค่ะ
จริงๆมีฝันที่อยากจะเป็นศิลปินหรือความฝันตั้งแต่เล็ก
อู้ก็ตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ เคยบอกคุณแม่ว่าแบบI wanna be a superstar อะไรอย่างงี้บอกมาตั้งแต่เด็กเลยว่าแบบพูดตลอดเลยว่า I wanna be a rock star I wanna be a superstar อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะใช่
แล้วเราก็เลยแบบเข้าสู่แบบการเรียนเต้นอะไรอย่างเงี้ยของตัวเอง
ถูกค่ะใช่ ใช่ค่ะ
มีไอดอลยังไงไหมคะ
มีค่ะก็ Alicia Keys น่าจะรู้จักค่ะแล้วก็ Tate McRae Billie Eilish ค่ะ idol เลยค่ะ
นอกจากงานเต้นงานเพลงที่หนูชอบมีงานแสดงหรืองานอื่นด้วยไหมคะในวงการที่หนูชอบ
วงการจริงๆ เพิ่งได้เรียนแรปอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเริ่มชอบแรปมากขึ้นก็คืออาจจะลองเขียนแรปมากขึ้นเรียนแรปมากขึ้นหรือว่า acting อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สักวันหนึ่งก็อยากเล่นหนังอะไรอย่างงี้
งานโมเดลอะ
โมเดลก็ทำอยู่ค่ะเพราะว่า KIERA ก็มีแบรนด์ของตัวเองด้วยค่ะเป็นแบรนด์เป็นแบรนด์ jewelry brand ค่ะ accessory ก็คือดีไซน์เองแล้วก็ถ่ายแบบเองก็เลยรู้สึกว่าชอบงานนี้
จริงๆช่วงเนี้ยส่วนใหญ่เขาออกมาเป็นศิลปินเนาะแบบป๊อปแต่สำหรับเราอะออกเดี่ยวเองจริงๆมันมีความกดดันมากกว่านะคือมีเพื่อนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีความเหงานิดหนึ่ง <chuckles> อยู่คนเดียวตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็รู้สึกว่าเออมันก็ได้โฟกัสตัวเองมากขึ้นก็ถือว่าเป็นแง่ดีค่ะได้อยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแต่สำหรับการที่จะแบบเราเป็นสายแดนซ์สายฮิปฮอปเลยแบบมันอาจจะไม่ค่อยมีมากเนาะศิลปินหญิงในบ้านเรา
อืม ใช่ ด้วยที่ดูในเมืองไทยอาจจะแบบเออยังไม่ค่อยเห็นผู้หญิงที่เท่แบบสุดๆที่แบบเต้นแบบฮิปฮอปมากแบบฮิปฮอปจ๋าเป็น 90s ฮิปฮอปยังไม่ค่อยเห็นก็เลยรู้สึกว่าเออเราต้องเป็นคนนั้นให้ได้อะไร
กดดันไหมคะเพราะว่าเราแบบต่างแนวต่าง
ก็มีความกังวลนิดหนึ่งกลัวว่าจะแบบเอ๊ะสไตล์นี้คนไทยจะเข้าถึงไหมหรือว่าคนรอบโลกเขาจะเข้าถึงไหมอะไรอย่างงี้แต่ว่ารู้สึกว่ามันต้องลองอะค่ะถ้ายังไม่มีใครทำมันก็ต้องลองใช่
คาดหวังยังไงไหมคะอยากจะแบบไปตลาดต่างประเทศ
สักวันค่ะเพราะว่ามันเป็นความฝันของหนูที่จะได้ขึ้นเวทีระดับโลกก็แบบพยายามจะทำเพลงแต่ละผลงานให้ออกมาเป็นอินเตอร์มากขึ้น
ใช่ แต่งเพลงเองด้วย
ใช่ค่ะ
ทำไปได้เยอะหรือยัง
อะไรนะคะ
เพลงที่เราทำเอง
ถ้าเพลงส่วนตัวที่หนูเขียนเองประมาณ 74 เพลงแล้วค่ะ ที่เขียนเองใช่ แต่ว่าก็ยังเก็บไว้อยู่
อ๋อแล้วจะมีโอกาสได้ฟังได้ปล่อยออกมาไหมคะ
ใช่ มีค่ะ มีชัวร์เลยค่ะ ใช่
นอกจาก concept เพลงเนี้ยนี่คือเพลงแรกส่วนตัวของเราแล้วเพลงต่อไปนะคะ
เพลงต่อไปก็อาจจะยัง keep cool อยู่เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าบอกได้แค่นี้ ใช่ค่ะ
จริงๆเรามองโอกาสยังไงบ้างในช่วงนี้ที่แบบ T-Pop มันก็แบบว่าคึกคักเนาะวงการเพลงไทยบ้านเราเรามองโอกาสของตัวเองยังไงบ้างคะ
อืม ก็รู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีเลยที่แบบเพลงฮิปฮอปออกมา ยิ่งสงกรานต์ยิ่งออกมาอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าแบบคนเขากำลังฟังเพลงที่มัน upbeat ที่มันแบบสนุกแล้วก็เป็น tempo ที่เร็วขึ้น ก็รู้สึกว่าแบบเออ ตอนนี้คนก็ยิ่งแกะท่ากันอยู่ ก็เลยเห็นว่ามันน่าจะเป็นแบบโอกาสที่ดีที่ได้ออกเพลงสนุก เพลงฮิปฮอปค่ะ
เพลงนี้นานไหมคะเพราะว่า เตรียมตัวมานานมากนานแค่ไหน
หมายถึงอะไรนะคะ
ที่เตรียม
ที่เตรียมใช่ไหมคะ ประมาณ MOVIN เนาะ ถ้าเราพูดถึงเบื้องหลังด้วยก็คือทั้งท่าเต้นทั้ง Production เขียนเพลง ประมาณ 2 เดือนได้ค่ะ 2-3 เดือนได้ แต่ว่าถ้ารวมซ้อมด้วยทั้งหมดก็ 3-4 เดือนใช่
และ MV อะคะใช้เวลานานไหม
MV วันเดียวค่ะ MV วันเดียวแต่ว่าก็ทั้งวันเลยแต่เช้าเลยค่ะ แต่เช้าแล้วก็ไปอีกเช้าหนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สู้ค่ะ MV นะคะอยู่เข้าไปได้ที่ BDLMD Official ค่ะ ชื่อเพลงว่า MOVIN ค่ะ ฝากไปแกะเพลงแกะท่าแกะท่อนแรปแกะทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็เรามาดูกันว่าใครจะชนะ Challenge MOVIN นะคะ
โชว์ท่อนหนึ่งท่อนเด็ดกับท่าเด็ดของเรา
เอาเป็นท่า
Challenge
Phoenix นะคะแล้วก็
พร้อมร้องไปด้วยเลยได้ไหมลูก
ค่ะ
แบบร้องไปด้วยเลย อธิบายแล้ว
เอาท่าต่อเลยประกัน ก็ลืมหมดแล้วทุกเรื่องที่เธอเคยทำกับฉันทุกอย่าง และในวันนี้ไม่มีแล้วน้ำตาให้กับเรื่องเมื่อวาน ขอบคุณค่ะ